Put a little dirt on them.
สวัสดีครับอยู่ช่อง FriendGAMING Channel วันนี้เราจะไปลอยกระทงกันนะครับ อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมืดมากนะครับผม ไปกันเลย ไปสวัสดีกันสวัสดีนะน้องเดินสวัสดีครับ สวัสดีคนกล้องด้วยครับ โอเค นะก็จะลังไปเดินตรงคลองนะครับผมก็ว่า
เหี้ยทำยูทูบทำไมอะ
ไม่รู้มันจะมี
คลิปเดียวคนดู20กว่าคนอะ ทำยูทูบ
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ
ทำกี่ช่อง อะไร
มองเห็นไหม
ผู้ลงเมื่อวานอะ
ไปเปิดไฟฉายเดี๋ยว
คนดูอย่างเยอะ
มันมองเห็นไหมล่ะ
เปิดไฟฉายนะ
มันมืดอ่ะ
โอเค
มัน stop ไว้ก่อนไม่ได้เหรอ
ฮะ
stop ไว้ไม่ได้แล้วค่อยถ่ายต่อ
ไม่ได้
ตัดต่อได้อะ
stop ไงวะ
ฮะ
stop โอเค
บอกเลยตัดต่อหู
กำลังไปเดิน ตรง
เกม
นี้
จะรัด
อาจจะมองมืดมันจะมืดนิดหน่อยนะครับ
ตัดต่อเนี่ย
ตัดยากไหม
ใช่
ก็
อะไร
ได้อยู่คนแรก
พอได้พอได้
ตอนหลังๆอ่ะ
น่า
ๆง่าย
ตัดในโทรศัพท์อ่ะ เปลืองเมมเลย
เดี๋ยว
เพราะมันใช้ไอ้มันวิดีโอมันใช้เมมเยอะ
ไม่รู้เขาใช้เนื้อที่อ่ะ
เออเปลือง
เฮ้ยอะไรอะ น้ำ ก็ปลาแตกเหรอ
ปลาแตกไม่มาซ่อมเลย
ไหนอะ
มันซ่อมยากอ่ะ
ปลาแตกครับตอนนี้ปลาแตกครับ กำลังพาไปทงนี้ก็ ปลาแตกครับผม อะไรครับปลาแตกครับ ไม่มี10 ล้อผ่านเหรอวะ มีรถผ่านด้วย สวัสดีเพื่อนสวัสดี FC ทุกคนนะครับ FC ทุกคนตอนนี้ สองทุ่มแปด นาที เดี๋ยวไลฟ์สดนะ FriendGAMING นะครับกดติดตามด้วยนะครับ กำลังไปเดินถ่าย ตรงนั้นจะเป็นบ้านผมมันติดกับวัดเนอะมาเมื่อกี้ขัดข้องหน่อยเมื่อกี้ โอเคกำลังไป
เหี้ยกูบอกให้
ถึงคลองแล้วไปถึงคลองแล้วครับ
ตัดคลิปได้เลยอะ
ถึงคลองแล้ว
เนี่ยตัดคลิปได้โคตรแจ่มเลย ดูดิ
เออ
ตัดแล้วโคตรแจ่มอะ
โอเค
เดียวมันยังทำไอ้นี่ได้เลย
มาถึงแล้ว มาถึงแล้วถึงทาง
เฮ้ยลงรถด้วย
โลฮัลโหลลงมือแล้ว ลงมือแล้ว โอ้โห ตอนนี้เราก็เดินออกไปที่นนท์นะครับ เดี๋ยวมา มองไม่เห็นอะไรเดียวหรอกเห็นแต่กินตัวกู
เข้ามา
ตรงนั้นอะรถไฟ
เข้ามากันไป
ไป
วางตรงไว้
มา
วาง โคตรแจ่มมาเลยพี่กลับแล้ว
แต่แจ่มโคตรแจ่มไอ้เหี้ย โอ้โหมันเซเซอะ ชิบหาย มาลอยกันเลยลอยกระทง ไอ้หน้าหี เล่นน้ำได้เนี่ย โอเค มา โอเคนะ ก็นะครับผม คือตรงนี้อะไรอะขาวๆคืออะไรเดี๋ยว ไม่มีอะไรด้วยอะ อ๋อตอนนั้นฝนมันตกหนักใช่ไหม ใช่ฝนมันตกหนักไงฝนมันตกหนัก เกิดอาการ <laughs> อะไรวะ ฝนตกหนักแล้วทำให้น้ำมันเยอะขึ้นนะครับผมเฮ้ยเหี้ยอะไรอะ
มีตังค์ด้วย
ไปจี้กินมา
ตังค์ใส่อ่ะ
มีรถด้วยนะครับ ตรงนั้นอะ ควบคุมไม่ได้นะครับ ไอ้หน้าหี เล่นไม่ได้ด้วย
ไปทางนู้นไปเรื่อยเลย
มา ไปเรื่อยๆอะนะ มามีรถมาด้วย
ในคลองก็ลอยไปดิ
ตรงนั้นก็มีรถคนมีคนถอยนั่นนะครับผมโอ้โห
ก็ลอยไปดิลอยไปนี่
วันนี้วันที่23
มั่ว
วันที่31 ตุลาคม 2563 มา ถ่าย มาแล้วลอยกระทงแล้ว ถูกเทียมทุกชาวนาไตนะไปกันแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปเลย
เฮ้ยตกน้ำ
ไปเลยไปเลยกระทงไปเลยไปสู่สุคติทุย มา
นี่ถือนะลูก
มีคนมีรถด้วยนะครับก็ มาไลฟ์สดตอนกลางคืนเลยนะครับผม มาถ่ายตอนกลางคืนเลยนะครับที่
มีแต่เหรียญเลยนะ
บ้านนาข้างนะครับ
อ้าว
แล้วก็รอเดียวก็ได้
นี่เนี่ยลง ไม่จะเอาไปรถชน
โอเคนะก็ คลิปนี้ ไม่แค่ลอยกระทงนะเมื่อเช้าก็ได้ cast เกมไปกันแล้ว
ที่จะจอดให้มันจบกันนะ
เมื่อเช้าก็เมื่อบ่ายก็ cast เกมไปเมื่อกี้เมื่อบ่ายก็ cast เกมกูจี GTA San Andreas ก็ ใครยังไม่ได้ดูก็กดดูได้ใน YouTube ได้นะครับ
120
กด YouTube ได้
1080 1080
พิมพ์ว่า FriendGAMING มันก็จะเจอ
1080p
ใช่อะไรอะ มา ใช้มือถือถ่ายนะ เหี้ยเซ ตอนนี้กระทงพ่อผมไปนู่นแล้ว แต่ผมซูมให้ดู
แต่ว่าลมพัดก็ไป
ตัวนี้ครับ อาจจะชาร์จไม่ฮัทได้นะครับ92แล้วแบตกู เดี๋ยวทำให้แบตไม่ลดนะคือยังไงอะ เดี๋ยว ทำให้แบตมันหมดไม่หายหมดมันไม่หมดไวอะ ทำไงวะ
ไม่ยังไม่ได้จุดเทียนเลย
โอเค
เดี๋ยวขอพี่บินนั่งไปลูกนั่ง
ลอยกระทง ลอยกระทงกลางคืนเลยนะครับ แบตจะหมดแบตเหลือ88เต็มอยู่ พอได้พอได้ โอเค นาชิบหายเลย แบตเหลือเท่าไหร่วะ87เยอะ โอเคให้มันไม่ให้ต้องลดอ่ะมา แค่นี้แหละปานกลางปานกลางแบตจะไม่ลดโอเคแบตลด คลิปทริปนี้ก็มาถึงวีล็อกนะครับ
หัวเดียว
มา ไปยาดัดยาดัด อย่าดิ้นอย่าดิ้น ไปเดี๋ยวกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน กลับไปเล่นเกมละ ไป กลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย เฮ้ย เฮ้ยเฮียมันอะไรวะ มีรถแต่งด้วยว่ะ
ฮะ
มีรถแต่งด้วย ตายด้วย
ระวังรถ
เดี๋ยวมันกลับไปละ
เฟนกลับไปแล้วปิดโทรศัพท์ไปแล้ว
ไป
เร็ว
ไปก็คลิปนี้ก็
ปิดโทรศัพท์มองถนนเดี๋ยวรถก็ชนตายหรอก
ไปได้แล้วสวัสดีครับ